ธันวา แฟมิลี่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เกดพาน้องธันวามาซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านะคะทุกคน นี่ตอนนี้เราอยู่ในโซนซอสนะคะ นี่ตอนนี้พี่ใหม่ได้ของกินมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราได้เต็มรถเลยนะคะทุกคน
เออ นี่มีทั้งของน้องธันวาพี่ใหม่พี่เกลลี่นะคะ
อันนี้ของน้อง
นี่ อ่า วันนี้คุณแม่ซื้อเสื้อชุดนักเรียนไปให้น้องธันวาด้วย ตอนนี้นะคะ ชุดนักเรียนเริ่มขายในห้างสรรพสินค้าแล้วนะคะ ราคาถูกมาก ถ้าใครอยากซื้อก็สามารถไปซื้อได้เลยนะ ธันวาเอาอะไรบ้างธันวาเอาอะไรครับ
อืม
เอาหมดเลยเหรอ
อืม
คนคะเราจะพาน้องธันวามาดูปลา
<laughs> ธันวาชอบปลามากเลยนะคะทุกคนนี่ เห็นปลาไหมใช่ปลาไหมเรียกปลาสิ
ใช่ปลาไหม
ปลา ปลา <laughs> ไม่เรียกพี่เกลห้ามจับค่ะ
อืม
ไป ตรงโน้นนะคะ มีปลาตัวใหญ่มาก
โอ้
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนสดนะคะ โอ้โห ปลาแซลมอนเป็นแบบนี้
ไม่เคยเห็นเลย
เพิ่งเคยเห็นนะคะทุกคน
ดูหน้ามัน
ที่แม่เพิ่งเคยเห็นเพราะว่าแม่ไม่กินนะคะ แซลมอนนะคะ แพ้อาหารทะเลนะคะ เดี๋ยวต้องพาน้องธันวาไป test ก่อนว่ากินได้อาหารทะเลได้หรือเปล่านะ สงสารนะถ้ากินไม่ได้อะถ้าเหมือนแม่นี่แย่เลยนะ รู้ไหม
อืม
อืม กลัวไหมปลากลัวไหม
อืม
กล้าจับไหม จับไหม เออ ไม่กล้านะ น้องธันวาไม่กล้าจับ มาเดี๋ยวเราไปซื้อของกัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆโอ้ใจเย็นๆ
<laughs>
พี่เกต้องใส่แมสด้วยค่ะ ไม่เอาออกนะคะ เราออกมาที่สาธารณะลูก เก่งมาก ธันวายืนรอพี่เกลใช่ไหมครับ อุ้ย
อืม
หนังยางหายไปไหน หนังยางหนูหายไปไหนลูก หนังยางมัดผมหนูอะ เอา ไม่หล่อแล้วธันวาไม่หล่อแล้ว หนังยางมัดผมหายไปเลยผมตั้งแบบนี้เลยนะ
ตลกอ่ะ
นี่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่เกดก็ซื้อของช้อปปิ้งเกือบเต็มรถเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่เกดจะพาเกลลี่แล้วก็คุณพ่อไปจ่ายตังค์กันนะคะ นี่ค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะแม่เกดก็จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับบ้านกันนะ นี่ธันวาได้น้ำเก๊กฮวยมาด้วยค่ะ เป็นน้ำสมุนไพรเก๊กฮวยเนาะ โอเคสำหรับคลิปต่อไปจะมีคลิปอะไรของน้องธันวาอีกอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องธันวาด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ธันวาบ๊ายบายก่อน เย้